บลูมาเตือนให้ทุกคนรัดเข็มขัดและบอกให้คอมพิวเตอร์เริ่มลำดับการลงจอดยาน ยานอวกาศของพระเจ้าตกลงบนหิน จากนั้นไถผ่านพื้นที่ป่าหยุดอยู่ที่ขอบหน้าผาเล็กน้อย เมื่อมองออกไปที่วิวตรงหน้าคุริลินยังคงไม่เชื่อ โกฮังแนะนำให้เราลองตรวจหาดราก้อนบอลโดยใช้ดราก้อนเรดาร์ของบลูมาอย่างไรก็ตามก่อนที่เธอจะมีโอกาสยานก็เอียงไปข้างหน้าและตกลงหน้าผาไปบลูมาตื่นขึ้นมาและพบกับร่างสองร่างที่เฝ้าดูเธออยู่ ทั้งคู่มีความคล้ายคลึงกับพระเจ้า แม้ว่าจะเตี้ยและล่ำสันก็ตาม เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อ Raiti และเพื่อนที่ตัวสูงกว่าของเขาชื่อ Zaacro ทั้งสองพบพวกบูลมาที่ด้านล่างของหน้าผาจึงทำการรักษาพยาบาลฉุกเฉิน ซึ่งบูลมาก็ขอบคุณ จากนั้นจึงปลุกคุริลินและโกฮังให้ตื่นขึ้น ไรติและซาโคเลี้ยงข้าวบลูมาคุริลินและโกฮังและขอให้พวกเขาโชคดีในการค้นหาดราก้อนบอล พวกเขาทั้งสามสงสัยว่าชาวนาเมกรู้ได้อย่างไรว่าพวกเราต้องการอะไร หลังจากการแสดงมายากลพลังจิตสั้นๆโดยซาโค คุริลินตระหนักว่าหากพระเจ้ารู้มากเกี่ยวกับผู้คนที่พบเจอก็ไม่น่าแปลกใจที่คนอื่นๆในเผ่าพันธุ์ของเขาจะรู้เช่นกันบลูมาถามเกี่ยวกับยานอวกาศและทุกคนก็ไปที่โรงเก็บยานใกล้ๆที่ซึ่งไรติและซาโคเอามาเก็บไว้ มีการกระแทกและรอยขีดข่วนเล็กน้อยแต่อยู่ในสภาพดีบลูมาดึงดราก้อนเรดาร์ของเธอออกมาและมันจับสัญญาณจากดราก้อนบอลได้มีสามลูกอยู่ใกล้ๆที่นี่บลูมาระเบิดรถออกมาด้วยแคปซูลแต่ก่อนที่พวกเขาจะได้ออกไปไรติเตือนไม่ให้ใช้ยานพาหนะขนาดเล็กเช่นนั้นเพราะมีสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอาศัยอยู่เต็มไปหมดเขาเสนอที่จะพาขึ้นยานของเขาซึ่งเป็นเครื่องบินทรงกลมที่มีเสียงดังและทุกคนก็บินออกไปยกเว้นซาโครที่อยู่ซ่อมยานอวกาศ ยานลงจอดใกล้กับตำแหน่งของดราก้อนบอลลูกแรกบลูมาตรวจสอบเรดาร์ของเธอในขณะที่คุริลินโกฮังและไลติค้นหาก้นแม่น้ำในที่สุดไรติก็หาเจอและทุกคนก็ดีใจ ในขณะเดียวกันการฟื้นตัวของเบจิต้าในเครื่องมือทางการแพทย์ยังคงดำเนินต่อไปที่ดาวฟรีเซอร์ เจ็ดสิบเก้า ผู้ดูแลที่เฝ้าดูอาการพบว่าเบจิต้ารู้สึกตัวอีกครั้งเขากำลังใช้ชีวิตในการต่อสู้บนโลกอีกครั้งในความคิด กลับมาบนโลกโกคูละเมอชกหมัดขณะที่นอนอยู่บนเตียงทำให้จีจี้และคนอื่นๆในวอร์ดตกใจจีจี้ตะโกนบอกให้โกคูอยู่นิ่งๆและพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บดราก้อนบอลลูกต่อไปอยู่ในบริเวณซากปรักหักพังโบราณพวกเขาเดินตามสัญญาณเรดาร์ลงบันไดที่มีภาพเขียนบนผนังคุริลินตั้งข้อสังเกตว่าชาวนาเมกเมื่อนานมาแล้วดูแตกต่างจากในปัจจุบันมากบลูมาติดตามสัญญาณจากดราก้อนบอลไปยังโลงศพโบราณและเอื้อมมือเข้าไปคว้ามันจากนั้นเมื่อรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่เธอก็เริ่มกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว กลับมาที่ยานบินไรติแนะนำให้ค้นหาดราก้อนบอลอีกหนึ่งลูกก่อนพลบค่ำบลูมาเริ่มสงสัยแรงจูงใจของชาวนาเมกเท่าอย่างเงียบๆพวกเขาเจอที่ตั้งของดราก้อนบอลลูกที่สามและลงจอดยานหลังจากออกไปบลูมาตระหนักว่าสัญญาณของดราก้อนบอลเริ่มเคลื่อนไหวแล้วตามสัญญาณบลูมาเดินทางเข้าไปในรอยเท้าขนาดใหญ่ทุกคนเงยหน้าขึ้นมองเห็นไดโนเสาร์ยักษ์ที่กลืนดราก้อนบอลไปต่อหน้าต่อตาบลูมาเริ่มไล่ตามไดโนเสาร์และคนอื่นๆก็ไล่ตามเธอไปไรติหยุดการติดตามบลูมาเผชิญหน้ากับเขาเรื่องต้องการขโมยดราก้อนบอลทั้งหมดจากที่รวบรวมได้แน่นอนว่าเขาปฏิเสธและก่อนที่การโต้เถียงจะดำเนินต่อไปพวกเขาได้ยินเสียงคำรามอย่างเจ็บปวดจากไดโนเสาร์ เมื่อปีนขึ้นไปบนเครื่องบินเพื่อตรวจสอบไรติแสดงให้พวกเขาเห็นว่าไดโนเสาร์หลงเข้าไปในบึงพิษและกำลังละลายทั้งเป็นไรติรู้ว่ามีทะเลสาบอยู่นั่นคือเหตุผลที่เขาหยุดการไล่ตามไดโนเสาร์และบลูมาขอโทษสำหรับข้อกล่าวหาของเธอเขาแนะนำไม่ให้ไปตามหาดราก้อนบอลลูกนี้แต่บอกว่าเขามีชุดดำน้ำที่จะอยู่ได้ประมาณสิบวินาทีในหนองน้ำ ไลติลอยยานอยู่เหนือโครงกระดูกของไดโนเสาร์โกฮังสวมชุดกระโดดลงไปพร้อมคำสั่งว่าหลังจากเจ็ดวินาทีพวกเขาจะดึงมันกลับขึ้นมาโกฮังพบลูกบอลแต่หลังจากเจ็ดวินาทีผ่านไปไลติเริ่มดึงเขาขึ้นมาแต่ว่าเชือกก็ละลายและขาดเมื่อเห็นว่ามีอะไรผิดพลาดโกฮังจึงเริ่มพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำชุดของเขาเริ่มละลายและเขาตระหนักดีว่าเขาจะไม่สามารถทำได้โกฮังหันไปเผชิญหน้ากับพื้นหนองน้ำปล่อยพลังมาเซนโกขับเคลื่อนตัวเองขึ้นสู่ผิวน้ำได้สำเร็จพร้อมดราก้อนบอล แล้วตอนนี้ก็จบลง